แต่เธอจบตั้งปริญญาตรีมาเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งเนี่ยนะ
ทำไมหรอ แม่ค้าขายหมูปิ้งแล้วมาทำไมหรอ
ดูอย่างฉันสิ เรียนจบมาก็ได้ตำแหน่งเลขาท่านประธานเลย ไม่กระจอกเหมือนแม่ค้าขายหมูปิ้งหน้าบริษัทหรอก ไม่ต้องขาย
Lovely Kids Thailand
หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งชุดละ20เลยค่ะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้ง หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งจ้า
อุ๊ย จะหมดแล้วเหรอคะ
ใช่จ้ะ พอดีว่าที่บริษัทมีประชุม ลูกค้าก็เลยเยอะเป็นพิเศษ
อ๋อ หนูก็ว่าอยู่ ทำไมรถมาจอดข้างหน้าเยอะจัง
ก็น่าแหละจ้ะ น่าจะมาซื้อขายหุ้นกันมั้ง แล้ววันนี้เอากี่ชุดดีจ๊ะ
หนูเอาสองชุดค่ะ เหมือนเดิม
ได้เลยจ้ะ จ้ะ แป๊บนึงนะ สองชุด ข้าวเหนียว ทั้งหมด50 บาทจ้ะ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้งอร่อยอร่อยเลยจ้า ข้าวเหนียวหมูปิ้งจ้า
ค่ะบอส ถึงแล้วค่ะ ได้ค่ะ โอ้ยใช้เก่งจริงเลย รถก็ติด ฝนก็กำลังจะตก
เอากี่ชุดดีจ๊ะ
เอาชุดหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ ชุดเดียวนะจ๊ะ
เออผมเอาข้าวเหนียวเพิ่มอีกห่อหนึ่งด้วยครับ
ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ ทั้งหมด30 บาทจ้ะ
ไม่ต้องทอนนะครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ ใช่บริษัทที่บอสนัดมาไหมเนี่ย ขอโทษนะคะ ที่นี่ใช่บริษัทวีคิสมายที่เขาจัดประชุมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เอ๊ะ ใช่ปาหนันหรือเปล่า
รู้จักฉันด้วยเหรอคะ อย่าบอกนะว่าวันน่ะ
ใช่ ฉันเอง โหย ไม่เจอกันนาน แต่งตัวดูดีนะเนี่ย
ก็ธรรมดานะ ปกติผู้หญิงออฟฟิศเขาก็แต่งตัวแบบนี้กันนั่นแหละ แต่ดูเธอสิวัน ฉันละแปลกใจจริงๆเลย
ทำไมหรอ ก็ปกตินะ
แต่เธอจบตั้งปริญญาตรีมาเป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งเนี่ยนะ จริงปะเนี่ย
จริงสิ ทำไมหรอ แม่ค้าขายหมูปิ้งแล้วมาทำไมหรอ
ก็มันตลกอ่ะ เฮ้ย ดูอย่างฉันสิ เรียนจบมาก็ได้ตำแหน่งเลขาท่านประธานเลย ไม่กระจอกเหมือนแม่ค้าขายหมูปิ้งหน้าบริษัทหรอก พูดแรงไปหรือเปล่าเนี่ย ขอโทษด้วยนะวัน
ทำไมเหรอปาหนัน เธอเอาอะไรมาตัดสินว่าการขายหมูปิ้งมันกระจอก
ก็เงินไง ดูสิ ขายหมูปิ้งวันหนึ่งจะได้เงินสักกี่บาทเชียว กำไรจะพอซื้อไม้เสียบหมูวันต่อไปหรือเปล่าเนี่ย
ฉันไม่อยากคุยกับเธอละ
เงียบทำไมอ่ะ รับความจริงไม่ได้หรอ นี่วัน วัน นี่เธอจะเมินฉันใช่ไหม ได้ ไม่ต้องขาย
ปาหนัน นี่เธอทำอะไรของเธออะ
อุ๊ย สนใจฉันแล้วเหรอ แต่ฉันทำหมูปิ้งถล่นอ่ะ เดี๋ยววันหลังฉันมาจ่ายนะ ไปละ ไม่ทราบว่าข้อเสนอจากทางเราโอเคไหมคะคุณจิรายุ
อืมผมก็โอเคนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
งั้นคุณจิรายุเซ็นเลยไหมครับ จะได้ไม่เสียเวลา
ได้ครับ
ทีนี้พวกเราจะได้เป็นหุ้นส่วนกันสักทีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ
นี่วัน เธอขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
รู้จักกันด้วยเหรอครับ
อ๋อ เพื่อนเก่าฉันเองล่ะค่ะ
เอ้าคุณเพื่อนคุณเองเหรอทำไมไม่บอกผมตั้งแต่แรก
คนต่ำๆแบบนี้ไม่ใช่เพื่อนฉันหรอกค่ะ
รู้จักกันด้วยเหรอคะ
ก็นี่ภรรยาผมทำไมผมจะไม่รู้จักล่ะครับ
ฮะ ภรรยา
มีเรื่องอะไรกันเหรอคุณ
ก็เงินไง ดูสิ ขายหมูปิ้งวันหนึ่งจะได้เงินสักกี่บาทเชียว กำไรจะพอซื้อไม้เสียบหมูวันต่อไปหรือเปล่าเนี่ย นี่เธอจะเมินฉันใช่ไหม ได้ ไม่ต้องขาย
ปาหนันนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
คุณจิรายุคะปาหนันขอโทษจริงๆค่ะ คือปาหนันเองไม่รู้ว่าวันเป็นภรรยาของคุณนะคะ
คุณเช็คครับ
ครับ
ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมขอยกเลิกการเซ็นสัญญาทั้งหมดนะครับ
เพราะเธอเลยปานัน ต่อไปนี้ฉันไล่เธอออก
บอสคะ
ปานันเธอทำตัวของเธอเองนะ
คุณจิรายุคะ ให้โอกาสปานันอีกสักครั้งนะคะ
ไม่ครับ เชิญคุณออกมาจากบริษัทผม เป็นอะไรไหมคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน
Lovely Kids Thailand